คำสรรพนามในภาษาสเปนนะคะ เราเรียกว่า los pronombres los pronombres นะคะ เริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ yo yo ก็คือฉันค่ะ ต่อไปค่ะ tú รู้ไหมคะแปลว่าอะไร แปลว่าเธอนะคะ แต่ว่าใช้กับสถานการณ์ทั่วๆไปที่ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำว่าเธอที่เป็นทางการนะคะ เราจะใช้เรียกว่า usted usted ก็คือคุณหรือท่านอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าเราจะเรียกเขา เขาไม่ใช่ภูเขานะคะ แต่เขาผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่า él él บางคนจะออกเสียงผิดนะคะ ออก el นะคะ ไม่ใช่ el ตรงนี้นะคะ él นะคะ ต่อไปนะคะจะเรียกหล่อนนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เรียกว่า ella ella นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะมากกว่าหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็จะใช้เรียกพวกเรา พวกเราจะ มันจะมีแบ่งเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วก็เรียกเพศชายนะคะ สำหรับพวกเราที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือผู้หญิงผู้ชายปนกันนะคะ เราจะเรียกว่า nosotros nosotros นะคะ แต่ถ้าพวกเราที่เป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ เราจะใช้คำว่า nosotras nosotras นะคะ หรือว่าถ้าเรียกว่าพวกคุณที่มีหลายๆคนเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงผู้ชายปนกันนะคะ ก็จะเป็น vosotros vosotros นะคะ แต่ถ้าพวกคุณที่เป็นผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เราจะเรียกว่า vosotras vosotras นะคะอ่ะมาถึงเขาหลายๆคนบ้างเขาผู้ชายหลายๆคนเลยนะคะ เราจะใช้คำว่า ellos ellos นะคะ แต่ถ้าเป็นเขาผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เราจะเรียกว่า ellas ellas นะคะ เป็นไงคะจำกันได้ไหม จำได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าง่ายมาก ทำไมถึงต้องมาพูดถึงคำสรรพนามนะคะ เพราะว่าคำสรรพนามเนี่ยมันจะมีผลนะคะ ต่อคำกริยาที่ตามหลัง เพราะว่าในภาษาสเปนเนี่ยมันจะต่างกับภาษาอังกฤษนะคะ ตรงที่คำกริยาที่ตามหลังคำพวกประธานต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ในคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีไวยากรณ์เบื้องต้นนะคะ มาให้ได้เรียนรู้กันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม Tanitina ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ Hasta pronto adiós.